เกิดอีหยังขึ้นกับนางเอกแพรวธิดาพี่น้อง
ค่ะ
เออ นางเอกแพรวธิดา นางเอกแห่งวงหมอลำเสียงวิหค
ใช่
เมื่อคืนเฮามีโอกาสได้ไปเห็นโพสต์เพิ่นโพสต์
ค่ะ
โอ้ย ทำนองแบบตัดพ้อเนาะ สาวคำพลอย
แม่น
ก็คือพี่แพรวธิดาอย่างที่หลายคนพอจะรู้กันอยู่ว่าขึ้นแท่นเป็นนางเอกแทนน้องยูกิเพ็ญผกาที่เป็นนางเอกเก่าเนาะ
ค่ะ ใช่
แล้วได้ลงจากวงไป และพี่แพรวธิดาก็ได้ขึ้นมารับบทเป็นนางเอกคู่กับบอสนกพงศกร
ใช่แล้ว
แรกๆก็เห็นว่าไปได้ดี
ค่ะ
บ่มีกระแสอีหยังปานใด ก็มีดราม่าอยู่นิดหน่อย แต่คิดว่ามันสิจบแล้วเด้เนาะ
แม่น บัดใดมื้อคืน พี่น้องคะ เฮาได้ไปพ้อในเฟซพี่แพรวธิดานะคะ ดราม่าจนแบบเกิดอาการตัดพ้อการน้อยใจเนาะ
ตัดพ้อ ก็คือเพิ่นโพสต์ว่า
ค่ะ
เกลียดหนูมากใช่ไหมคะ อยากเห็นหนูล้มมากใช่ไหมคะ เห็นหนูมีความสุขไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ตามด่าหนูทั้งเฟซ ติ๊กต็อก ค่ะพี่ หนูรู้ว่าพี่เป็นใคร เป็น FC ใคร
ค่ะ
พี่ภูมิใจได้เลยค่ะ พี่ทำสำเร็จแล้ว จะได้ไม่ต้องตามด่าให้เหนื่อย ฝากบอกเดอะแก๊งพี่เตรียมฉลองได้เลยนะคะ โพสต์แบบนี้กะพอสิตีความออกว่าพี่แพรวธิดาสื่อถึงอีหยัง แล้วก็มีการแคปในติ๊กต็อกมาเนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีแหละ มาคอมเมนต์
แม่น
คนชื่อขวัญนี่แหละ ทุกแอค ทุกช่องทาง
ค่ะ
อันนี้ในติ๊กต็อกเพิ่นมาเมนว่า
อันนี้ก็คือเป็นพี่แพรวเพิ่นก็ถ่ายคลิปลงติ๊กต็อก
ค่ะ
ถ่ายคลิปร้องเพลง ถ่ายคลิปอันนั้นลงไปเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เพิ่นว่า ซ้อมเต้ยโศกอยู่เหรอคะ แสดงเก่งอีหลี เพิ่นว่า พี่แพรวค่ะ ก็ตอบกลับไปว่า การแสดงสุดยอดไหมล่ะคะ ขนาดคุณไม่ชอบเขา คุณยังชมเลยว่าเก่งขนาด แสดงว่าพี่แพรวน่ะเก่งจริงๆ แต่บอกเลยนะคะว่าคนแบบคุณเนี่ยชีวิตไม่มีความสุขหรอก
ก็คือตาม บ่ว่าสิเป็นติ๊กต็อกพี่แพรวหรือว่าติ๊กต็อก FC พี่แพรวนะคะตามไปด่าตามไปว่า
แม่นค่ะ
แล้วก็มีอีกนะคะ อันนี้คือเป็นโพสต์ของคนชื่อขวัญเองเลย
ค่ะ
ไม่ทราบว่าโพสต์อะไรนะคะ อันนี้พี่แพรวเอาเป็นคนเอามาโพสต์ แต่มีคนมาเม้นบอกว่าจั่งแม่นยากนำแพรวธิดาน้อ ประมาณนี้นะคะ เข้าใกล้พระเอกก็บ่ได้ เออ แล้วคนชื่อขวัญขวัญนะคะ ก็มาเม้นตอบบอกว่า ดูหน้านางสิคะ งามปานใด เหมาะกับบอสนุอยู่ดอกจ้า
เอา
เอา ไปเกี่ยวอะไรกับบอสนุ คือ
ข่อยงงแฮง
พาดพิงเลยนี่ พาดพิงบุคคลที่สามเลยนี่ แล้วก็มาเม้นต่ออีกว่า เปิดใจให้น้องหน่อยประมาณเนี้ย ก็คือแบบ จั่งใดเพิ่นก็ต้องก้าวไปข้างหน้า โอกาสคนมัน ให้โอกาสคนมันได้บุญเด้อลูก คนชื่อขวัญก็ไปเม้นต่ออีกว่า บางทีก็ควรจะมองย้อนดูตัวเองด้วยนะคะ ว่าทำไมหลายคนถึงไม่ยอมรับในตัวนางเอก ต่อต้านนางเอกเพราะอะไร หลายคนไม่อยากเข้ากลุ่มปิดเพราะอะไร อ๋อ ก็คือมี FC หลาย FC เสียงวิหคหลายคนไม่อยากเข้ากลุ่มปิด เพราะพี่แพรวธิดา อันนี้บอกตรงๆเลยก็คือ คนที่บ่มัก แล้วก็พี่แพรวก็ออกมาเม้นต่อเนาะคำพลอย
ค่ะ
มาเม้นบอกว่าขนาดพี่อิงดาวอะ
ที่ตายไปแล้ว คุณยังตามไปว่าเขาเลย เขาไปว่า เขาไปว่า
ไปหมิ่นว่า
ไปฮอดด่าพี่อิงดาว
แม่น พี่อิงดาวเพิ่งเสียชีวิตไปเองเมื่อ
จิตใจทำด้วยอะไร พูด โอ้ย มันก็แรงอยู่
นี่เม้นที่ว่าให้พี่แพรว
แค่การแสดงยังไม่ถึงที่เขาประณามเด็กคนหนึ่งตั้งแต่วันที่ 14 กุมภา ฟ้ามีตา เขาพูดอะไรไว้ กรรมนั้นเห็นทันตา พวกคุณเคยเห็นแล้วใช่ไหม อีกคนหนึ่งที่ 11 เมษาได้ถึงชีวิต เขาเรียกว่าฟ้ากรรมตามทัน หาดูถูกเหยียดหยามเด็กที่บริสุทธิ์
อันนี้คือพูดตรงๆเลยนะ คือวันที่ 14 กุมภา หลายคนก็ฮู้อยู่ว่าเป็นมื้อที่น้องยูกิลงจากวง แต่มันเกี่ยวหยังกันกับพี่อิงดาว เกี่ยวอะไรกับพี่อิงดาว พี่อิงดาวเสียชีวิตแล้วเกี่ยวอะไรกับน้องยูกิลงจากวง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่แพรวธิดา ทำไมต้องไปตาม หรือเห็นว่าพี่แพรวธิดากับพี่อิงดาวเป็นคู่ฮักกันบ่ ก็เลยอยากเว้าให้ ก็เลยอยากแบบเอาความสะใจ แต่บ่คำนึงถึงว่า เอ้ย เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ ไม่ควรเอาอะไรมาพูดแบบนี้
แล้วคนที่เขามีชีวิตอยู่ คนที่เขาผูกพัน เขาจะมีความรู้สึกยังไงที่คุณมาพูดอย่างนี้
จะบอกว่าฟ้ามีตาอะไรไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวกับเวรกับกรรม คือ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับที่ว่าน้องยูกิลงหรือใครลงใครขึ้น มันไม่เกี่ยวกันเลยอันนี้ พวกคุณนี่เป็น สิว่าจั่งใดล่ะ เป็น FC อีหลีบ่ อันนี้บอกตรงๆ คุณเป็น FC ยูกิอีหลีบ่
อยู่ที่จิตใจเด้ ในการจะสิ เอ้า เจ้าอยากเบิ่งวงนี้มันก็เรื่องของเจ้า มันบ่ได้เกี่ยวกับบุคคลที่สาม บ่ได้เกี่ยวกับไผเลย ในการเบิ่ง ในการชื่นชอบนี่เนาะ
จากที่เราสองคนทำข่าวมานะ บอกเลยว่า FC ยูกิน่ารักทุกคน ไม่เคยมีใครเป็นแบบนี้ มัวแต่เคยเห็นนี่แหละพี่น้อง เจ้าเป็น FC อีหลีบ่ หรือเจ้าแค่อยากมาปั่นให้แพรวธิดาแบบรู้สึกผิด แล้วก็มีอีกเยอะในติ๊กต็อกนะคะ บ่ว่าสิเป็นโพสต์หยังลงก็มาบอกว่า ยังรักและเป็นห่วงบอสเสมอ แต่ยังทำใจเข้ากลุ่มปิดไม่ได้คือเก่า มันไม่มีความสุขเหมือนเก่า ขอโทษนะคะ ยังรับไม่ได้ นางเอกคนนี้รับไม่ได้ แล้วก็มีคนไปเม้น ไม่เป็นไรค่ะ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยกลับมาซัพพอร์ตกันก็ได้ ก็คือสนับสนุนเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วคือคุณรับไม่ได้ในตรงไหนของนางเอกคนนี้ ก็คือพี่แพรวธิดาก็เป็นคนที่ความสามารถหลาย
แม่น
แล้วก็เฮ็ดหน้าที่นางเอกได้ดีเลยแหละ เพิ่นยอมเปลี่ยนกับของซุแนวเด้อพี่น้อง จ่งผมปล่อยผมยาว เปลี่ยนลุคเปลี่ยนหยังค่ะ แล้วก็พอโพสต์นี้ออกไป บอสนกนะคะ ก็ได้มาโพสต์คอมเมนต์ให้กำลังใจ พี่แพรวบอกว่า กำลังใจนะอีหล่า บางเทื่อมันหนักหลาย มันก็บ่ไหว อ้ายเข้าใจดี เป็นหยังคือบ่สนับสนุนศิลปินในวง แม่นบ่สนับสนุนกะบ่ควรมาว่าประชด ก็ได้ น้องก็คือนางเอกประจำวงผมเด้อครับ เมตตาวง เมตตาน้อง เมตตาผมแหน่ครับ อย่าเลือกรักมักที่ชัง อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง แล้วก็มีพี่เขตอิหยังมาบอกว่าสู้ๆ ขอให้ผ่านไปได้ หลายๆ คนนะคะ มาคอมเมนต์ก็คือให้กำลังใจพี่แพรวเยอะมาก แม่น ขนาดเฮาไปเห็นเฮายังรู้สึกแบบ โอ๊ย
ขนาดเฮาเป็นแค่ FC บ่แม่นโตตนของพี่แพรวเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเฮายังแบบรู้สึก
เรายังแบบรู้สึกไม่ดีเลย
มันแรงนะ
มันแรงนะคะ คือเขาพยายามส่ำใดพี่น้อง ฝึกฝนส่ำใด
ค่ะ
อยู่ดีรับนางเอกคนนี้ไม่ได้ ไม่อยากเข้ากลุ่มปิด เพราะว่าไม่อยากดูนางเอกคนนี้ ก็มีแค่บางส่วนนี่แหละ คนอื่นบ่ปานใดดอก คนอื่นก็เข้ากลุ่มปิดปกติอยู่
แม่น
เข้าใจว่าเป็นส่วนน้อยก็จริง แต่คนที่ไปเห็นเขารู้สึกไม่ดี เขาก็ต้องเก็บมาคิดบ้างแหละ
ใช่
อาจจะเจอบ่อยกว่านี้ แต่ครั้งนี้พี่แพรว ธิดาอาจจะยอมรับไม่ได้ อาจจะรับบ่ได้ ก็เลยต้องเอาออกมาโพสต์
กับไผสิไปรับได้เนาะ พาดพิงมั่วซั่วไปเบิด เว้าให้เขาเสียหาย เว้าให้เขาคิด
งืดแต่พาดพิงไปหาพี่อิงดาวนะ อันนี้สมอง อันความคิดเจ้าคิดด้วยอีหยัง อันนี้ถาม
แม่นค่ะ
ถ้าเพิ่นเสียชีวิต แต่เพิ่นยังแบบกะทันหันปานนั้น คนก็เสียใจบ่แฮงแล้ว เจ้าสิมาว่าเวรกรรมตามอีหยังแล้ว คนประณามอีหยังเด็กน้อยผู้หนึ่ง คือเกี่ยวอะไรกันคะทุกคน มันคือตอนนี้เขาก็เข้าใจกันแล้ว
มันคนละทิศละทาง มันคนละตองคนละหม่องไปเลย
คนละประเด็นเลย
ไปโยงมาใส่มั่วซั่วให้เขา โอ้ย
แล้วพี่แพรว ธิดาก็ไม่ใช่ว่าจะมาแย่งตำแหน่งหรือว่าอะไร
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่น
แม่น
เสียงวิหคบ่มีนางเอกก็ต้องหานางเอก เจ้าสิให้ปล่อยแต่พระเอกเล่นผู้เดียวมันก็บ่แม่น
มันก็บ่ได้
ก็ต้องหานางเอกแล้วก็พี่แพรว
ค่ะ
ธิดาก็เล่นบทได้ดีแสดงได้ดี
ใช่
ก็สมควรกับการเป็นนางเอกของวง
แล้วก็สิว่าสวยก็สวย สิว่าหล่อก็หล่อ ก็ แม่น ทุกลุคก็คือได้หมดเลย
ก็คือมากความสามารถมากๆ ใช่ และคือบอสนกว่าแหละ เมตตาผม เมตตาวง เมตตานางเอกผมนำ อย่าสะไปเลือกว่ามักผู้นั้นซังผู้นี้นะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป
แม่น
เราพูดอยู่นี่ไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งดีคนหนึ่งไม่ดีนะ อันนี้ก็คือเฮาบอกแบบว่า ทุกคนมีข้อดีข้อเสียต่างกันพี่น้อง แล้วเหตุผลของแต่ละคนมันก็บ่คือกัน สิเอามาเปรียบเทียบแบบนี้บ่ได้
แม่น
โอ้ย จุกแทนเพิ่นเนาะ ก็ระวังไว้เด้อ
แต่นายอีหลี
ผู้มาเม้นนี่ล่ะ ยายขวัญขวัญนี่ล่ะ เจ้านี่ประสาท
เพิ่นฟ้องเด้อ
เพิ่นฟ้องเจ้าเด้อ
มันแบบซุมื้อนี้ก็เฮาเว้าไปหลายคลิปแล้วเนาะ
เออ เว้าไปหลาย สำหรับอันคนหมิ่น
สำหรับ FC ปสด. แหละ
หมิ่นประมาทต่างๆ นานานะคะ ก็คือ เขาตั้งใจเฮ็ดปานใดไปหมิ่นว่าเพิ่น
เฮ็ดดีส่ำเพิ่นละบ่ เอาจั่งซี้ซะ
เว้าตรงๆ เจ็บๆ เลย คันเจ้าบ่อยากเบิ่ง เจ้าก็บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องเข้ากลุ่มปิด แม่น เจ้าผู้เดียวน่ะเฮ็ดให้วงเขาเจ๊งดอก
เพิ่นก็บ่ได้มาถ่า
บ่ได้มาถ่าเจ้าผู้เดียว เฮ็ดกลุ่มปิด ค่ะ ซุมื้อนี้เขามีคนเบิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เสียงวิหคก็กำลังมีกระแส
น้องอาอายเข้ามา
น้องอาอายเข้ามา บัดนี้ไปสมทบกัน แม่นเจ้าบ่เบิ่งผู้เดียวเนี่ย หรือว่าเดอะแก๊งเจ้าห้าหกคนก็ซ่างล่ะ อย่างน้อยเพิ่นก็เสียรายได้ไปแค่ สมมุติบัตรกลุ่มปิด 120 ก็เสียรายได้ไปแค่ 2-3 พันหนึ่งตั๋ว บ่พอ 2-3 พันซ้ำ นั่นแหละพี่น้อง มันบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ ก็คือเป็นกำลังใจให้พี่แพรว ธิดาเลยคลิปนี้ตรงๆ
แม่น
เลยก็คือฝากเป็นกำลังใจให้แพรว ธิดา แล้วก็ขอให้ทำหน้าที่ต่อไป
ใช่ แล้วก็ซัพพอร์ตนี่แหละ
ซัพพอร์ต
ถ้าติดตาม ถ้าเบิ่ง ถ้า
บ่แม่นบ่ติดตาม บ่เห็นบ่เว้าถึง บ่แม่นบ่ติดตาม
ค่ะ
ส่องอยู่ตลอดพี่น้อง
แม่น
เห็นอยู่ตลอดว่าเกิดอิหยังขึ้น แต่ว่าครั้งนี้ก็คือ มันอาจจะเกินไป เฮาเลยต้องออกมาเว้าปกป้องคือกัน
ค่ะ
เพราะว่าเฮาก็มีหน้าที่ปกป้องคนที่แบบโดนกระทำคือกัน
แม่น
นั่นแหละค่ะ
สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็มีข่าวนี่แหละมาแจ้งสู่พี่น้องฟัง ถ้ายายขวัญมาเห็นคลิปนี้ก็ให้เจ้าเซาสา ลิโตน
เซาเม้น ถ้าเจ้าบ่มักเจ้าก็บล็อกเพิ่นไปเลย ทุกทางที่มีแพรว ธิดาก็คือบล็อกไปเลย ไม่ต้องไปติดตาม
ถ้าไม่อยากดูก็บล็อก
โอ้ คือเพิ่นมาเม้นแบบสงสารนะ แบบ เฮ้ย หนูขอโทษนะคะ คือพี่แพรว ธิดาต้องไปขอโทษอะไรคุณ
ในเมื่อยังไม่ทำอะไรผิดเลยเนาะ
เขาทำดีสุดแล้ว เขาจำเป็นต้องขอโทษอะไรคุณ คุณน่ะนะควรสิมาขอโทษเขามาไหว้เขานี่ สนับสนุนสิบ่ดีกว่าบ่พี่น้อง นั่นแหละค่ะ ฝากไว้นำ
แต่กะตั้งแต่เว้าข่าวมาบ่ได้เคยเห็นไผฟ้องเป็นตัวอย่างเลยเนาะ
แม่น
อยากแบบ
จักตัวอย่างเลยเนาะ
อยากให้ศิลปิน
อยากให้ศิลปินหมอลำฟ้องจักคนแน่
เนาะ ค่ะ
สิได้แบบเข็ดกันเลย เข็ดๆ หลาบๆ เลย
แม่น
ค่ะพี่น้อง
ค่ะ สำหรับมื้อนี้กะเฮาสองสาวก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะ ไปก่อนค่ะ
ค่ะ